สวยไหมคะ
สวยมาก
แล้วเรารักกันมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ลูก5 ขวบตอนนี้ลูก24 เกือบ20 ปีแล้วค่ะ
ในกฎหมายระบุว่าต้องเป็นเพศชายและเพศหญิง ฝั่งหนึ่งต้องเป็นเพศชายฝั่งหนึ่งต้องเป็นเพศหญิง ด้วยพอเช็คจาก บัตรประชาชนเนาะ เราเป็นผู้หญิงและผู้หญิง
เป็นเพศเดียวกัน
เป็นเพศเดียวกันก็เลยไม่เข้าเกณฑ์ ที่จะจดทะเบียนได้
มันสำคัญมากๆเลยนะคะหนึ่งเลยเรื่องของ การทำประกันชีวิต การซื้อบ้าน การทำนิติกรรมต่างๆมันจะสมบูรณ์แบบเหมือนเราทำได้เหมือนบุคคลทั่วไป
ข้างนี้
แดดมาข้างโอโซนนะพี่
ข้างโอโซน
มันเหมือนออกศึกเนาะ ฟาดฟันทุกปัญหาทุกสิ่งอย่างโดนโจมตีมามากมายแล้วก็โดนทั้ง สิ่งที่เขารับเราไม่ได้จนตอนนี้เรารู้สึกว่าคนที่รับเราไม่ได้อะก็จะมีความสุขไปกับเราด้วยเพราะว่าเนื้อแท้จริงๆแล้วสิ่งที่เราต่อสู้มันคือความถูกต้อง ที่ทำให้มนุษย์มีความเท่าเทียมกัน
ปิด
รู้สึกปลดล็อกหลายๆอย่างค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคำว่าครอบครัวของเรามันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้วันนี้ได้มาเป็นคู่แรกของเขตปทุมวันด้วย
มันมีกฎหมายลูกอีกประมาณ 40-50 ฉบับเลยนะที่ยังใช้คำที่ไม่เป็นกลางทางเพศใช้คำว่าสามีภรรยาใช้คำว่าหญิงชายอยู่เพราะฉะนั้นไอ้คำเหล่านี้มันจะต้องถูกแก้ไขให้เป็นมีความเป็นกลางทางเพศ
ครับผมมาฝั่งนี้
นะครับดีใจแบบมากๆเพราะว่ามันเรามีความฝันมานานแล้วครับ แล้วก็วันนี้เราก็ มาทำความฝันของเราประสบผลสำเร็จครับ
รอคอยมาหลายสิบปี
รอคอยมา ถ้าอยู่ด้วยกันก็20 ปีปีนี้แล้ว
ค่ะ ดีใจมากที่วันนี้ สิ่งที่เราต่อสู้ก็สำเร็จ